นักสำรวจน้อย นักสำรวจน้อย นักสำรวจน้อย
สำรวจไปกับน้องกานนะคะ วันนี้น้องกานจะพามารู้จักน้องแคนดี้นะคะ น้องแคนดี้เป็นหนอนต้นดอกรักใบธรรมดา เดี๋ยวน้องกานจะพามาทำความรู้จักกับผีเสื้อต้นดอกรักใบธรรมดา ผีเสื้อชนิดนี้มีความน่าสนใจในเชิงการปรับตัวอย่างนะคะ การปรับตัว น้องแคนดี้คล้ายกับผีเสื้อชนิดอื่น เช่นในระยะหนอน มีปากแบบกัดเพื่อแทะใบไม้ มีขาเทียมช่วยยึดเกาะ เดี๋ยวพอเป็นตัวเต็มวัย ก็จะมีการปักปากเป็นปากดูดที่เป็นท่อม้วน เพื่อใช้ดูดน้ำหวานของดอกไม้ เหมือนผีเสื้อชนิดอื่นค่ะ สิ่งที่น้องแตกต่างจากผีเสื้อชนิดอื่น ก็คือการปรับตัวให้รูปร่างกลมกลืนกับธรรมชาติเพื่ออำพรางศัตรูจะได้ปลอดภัยแต่ระยะหนอนของผีเสื้อใบรักมีลวดลายสวยสดท้าทายสายตาผู้ล่าเช่นนกต่างๆเสียเหลือเกินดูไม่เกรงกลัวนกจะมาจับกินเลยทั้งนี้เพราะว่าอาหารของหนอนผีเสื้อต้นรักธรรมดาเป็นใบไม้ที่มียางประกอบด้วยสารที่เป็นพิษพวกไฟยังไงได้แก่ใบต้นรักต้นไทรย้อยกระริดกระทุงหมาป่าและเจ้าหนอนใบรักต้นธรรมดาก็จะมีการปรับตัวทางสรีรวิทยา ทางสรีรวิทยาโดยสามารถทนกับพิษจากใบไม้ที่มีพิษเหล่านี้ได้โดยการค่อยๆสะสมพิษละน้อยทีละน้อยดังนั้นนกต่างๆจะรู้ว่าหนอนพวกนี้รวมทั้งผีเสื้อตัวเต็มวัยไม่สามารถจับกินได้ต่อมาระยะหนอนผีเสื้อก่อนที่เข้าดักแด้หนอนก็จะกินทั้งวันนอนจนอ้วนพรีระยะหนอนกลายเป็นดักแด้โดยน้องจะห้อยลงมาคล้ายตุ้มหูสีเขียวเนื่องจากระยะนี้ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้จึงมีการปรับตัวให้กลมกลืนกับธรรมชาติระยะนี้ใช้เวลา ห้าถึงแปด วันของการเป็นดักแด้น้องก็จะลอกคราบออกมาเป็นผีเสื้อแสนสวยเป็นผีเสื้อต้นดอกรักใบธรรมดานะคะนี่คือวงจรของผีเสื้อต้นดอกรักค่ะที่น้องกานนำมาฝากเพื่อนๆนะคะวันนี้น้องกานนำสาระความรู้เรื่องหนอนผีเสื้อต้นใบรักมาฝากนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้น้องกานจะไปก่อนนะคะบาย Lifestyle by Kan อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะอย่าลืมกระดิ่งกุ้งกิ้งนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ Lifestyle by Kan.